สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักแพลตฟอร์มไทยมีงานทำที่ช่วยให้คนไทยมีโอกาสเข้าถึงงานดีๆได้ง่ายนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร วันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัยโดยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยคุณณกิตาศรีมณีรักษ์นะคะ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการจากกองพัฒนาระบบบริการจัดหางานกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แอนคะแพลตฟอร์มไทยมีงานทำเนี่ยคืออะไรและความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ แพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะ ก็เนื่องจากกรมการจัดหางานค่ะ มีบริการจัดหางานในประเทศ
ค่ะ
อาทิเช่น การขึ้นทะเบียนให้คนหางานได้ฝากประวัติ การจัดหางานให้กับนายจ้างสถานประกอบการ แล้วก็จัดหางานตามความเหมาะสมของวุฒิการศึกษา ประวัติการศึกประวัติการทำงาน และความสามารถ
ค่ะ
การส่งตัวไปพบนายจ้าง แล้วก็การติดตามผลการบรรจุงานค่ะ เอ่อก็โดยการให้บริการประชาชนทุกกลุ่ม เช่น นักเรียนนักศึกษา ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้พ้นโทษ ทหารกองประจำการที่จะปลดประจำการ แรงงานที่อยู่บนพื้นที่สูง ผู้ประสบภัยธรรมชาติและสาธารณภัย ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด รวมทั้งให้บริการนายจ้างสถานประกอบการในการประกาศตำแหน่งงานว่าง ซึ่งผู้รับบริการ จะสามารถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็สำนักงานจัดหางาน จังหวัดทุกจังหวัดจ้ะ ในต่อมาเนี่ยก็คือบริบทของสังคมเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามเทคโนโลยี กรมการจัดหางานจึงได้พัฒนารูปแบบการให้บริการจัดหางานในประเทศ โดยพัฒนาแพลตฟอร์มไทยมีงานทำขึ้นมาเพื่อยกระดับการให้บริการประชาชน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงข้อมูล มีรูปแบบการให้บริการทั้งแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ เพื่อให้ผู้ใช้บริการเช่น คนหางาน นายจ้าง สถานประกอบการเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นการเพิ่มช่องทางการให้บริการเนี่ย เป็นช่องทางหนึ่งจากการให้บริการณสำนักงานอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะแพลตฟอร์มไทยมีงานทำเนี่ยค่ะพี่มีขึ้นเพื่ออะไรแล้วเอ่อรูปแบบการให้บริการมีอะไรบ้างคะพี่
กรมการจัดหางานเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงคนหางานกับนายจ้างสถานประกอบการ โดยให้บริการในลักษณะดิจิทัลแพลตฟอร์มแบบครบวงจรค่ะ เพื่อให้คนหางานเนี่ยได้มีงานทำแล้วก็นายจ้างสถานประกอบการเนี่ยได้คนทำงานที่ตรงกับตำแหน่งที่ต้องการค่ะ ในระบบไทยมีงานทำของกรมการจัดหางานนะคะ ก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลตำแหน่งงานระหว่างภาครัฐจากสำนักงานกพ แล้วก็เชื่อมโยงตำแหน่งงานว่างของภาคเอกชนจากบริษัทชั้นนำที่ เอ็ม โอ ยู ด้านการส่งเสริมการมีงานทำของกรมการจัดหางาน เช่น บริษัทจัดหางาน Job บี เค เค Job Top Gun Adecco Manpower Job My Way Good Job Get Link Personal Query Scout Out Keyman แล้วก็บริษัทจัดหางาน Internship ค่ะ ทำให้แพลตฟอร์มไทยมีงานทำของเรามีตำแหน่งงานที่หลากหลายแล้วก็ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ยังมีการเชื่อมโยงข้อมูลหลักสูตรการฝึกอบรม ผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำกับหน่วยงานภาครัฐค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ
เช่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานจัดหางานเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สถาบันวิชาการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ อว Microsoft เดป้า Thailand ที ดี จี เอ และศูนย์ดิจิทัลชุมชน ในการให้บริการจัดหางานเพื่อสืบค้นข้อมูลหลักสูตรการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มเติมพัฒนาทักษะของตนเองได้ด้วยค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะอยากใช้บริการเนี้ยค่ะพี่เขามีบริการอะไรบ้างแล้วก็ขั้นตอนการบริการมีอะไรบ้างคะพี่
ค่ะสำหรับคนหางานนะคะที่สนใจในการใช้แพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะ เราก็เปิดให้บริการทั้งในเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะ โดยลำดับแรกเนี่ยค่ะ ท่านที่ยังไม่เคยใช้บริการมาก่อนนะคะ ท่านก็สามารถลงทะเบียนการใช้งานในเว็บไซต์ไทยมีงานทำแล้วก็แอปพลิเคชันไทยมีงานทำกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัว
ค่ะ
วุฒิการศึกษาประสบการณ์การทำงาน ทักษะที่ท่านมีนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ท่านเนี่ยมีโอกาสในการได้งานที่ตรงกับความต้องการของท่านมากค่ะ ส่วนเมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ท่านก็สามารถเข้าไปใช้งานในระบบ สามารถค้นหาตำแหน่งงานว่าง หรือว่าตำแหน่งงานที่ท่านสนใจในแพลตฟอร์มไทยมีงานทำค่ะ มันจะมีการแนะนำตำแหน่งงานให้แก่ท่าน โดยตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ เอ ไอ ในการจับคู่ตำแหน่งงาน เพื่อให้มีความแม่นยำ โดยระบบจะประมวลผลจากข้อมูลวุฒิการศึกษา ประสบการณ์การทำงาน ทักษะของคนหางาน แล้วก็ความต้องการของนายจ้างสถานประกอบการที่จะประกาศตำแหน่งงานไว้อะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้ท่านเลือกตำแหน่งงานที่ท่านสนใจ แล้วก็กดสมัครงานผ่านระบบออนไลน์ได้ทันทีค่ะ โดยไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปสมัครงานด้วยตนเอง ระบบเนี่ยก็จะทำการส่งข้อมูลของท่านเนี่ยไปยังสถานประกอบการหรือนายจ้างที่ประกาศตำแหน่งงานไว้ค่ะ
ค่ะ
ในตำแหน่งงานที่ท่านสมัคร นายจ้างจะได้รับข้อมูลแล้วก็ทำการติดต่อเพื่อนัดท่านสัมภาษณ์งานและรับเข้าทำงานค่ะ จากนี้เจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานจะมีการติดตามผลการบรรจุงานจากนายจ้างหรือว่าตัวท่านเองต่อไปค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะนายจ้างแล้วก็สถานประกอบการน่ะสามารถเข้าใช้บริการอะไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับนายจ้างสถานประกอบการนะคะ สามารถใช้แพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะ ในการประกาศตำแหน่งงานว่างค่ะ โดยนายจ้างจะต้องลงทะเบียนในแพลตฟอร์มไทยมีงานทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่านายจ้างจะต้องเป็นการกรอกข้อมูลรายละเอียดของสถานประกอบการให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อเมื่อการดำเนินการเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลของนายจ้าง แล้วก็รายละเอียดหลักฐานการเป็นนายจ้าง แล้วก็จะมีการแจ้งผลอนุมัติในระบบผ่านทางอีเมลของนายจ้างค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ นายจ้างก็สามารถเข้าไปดำเนินการประกาศตำแหน่งงานว่างในระบบ ตำแหน่งงานที่ถูกบันทึกในระบบอะค่ะ จะถูกประกาศหน้าเว็บไซต์ไทยมีงานทำค่ะ เพื่อให้คนหางานได้ค้นหางาน แล้วก็สมัครงานที่สนใจ โดยนายจ้างค่ะ สามารถเรียกดูประวัติของผู้สมัครงานได้ แล้วก็คัดลอกรายชื่อ เพื่อนัดสัมภาษณ์ แล้วก็รับเข้าทำงาน ตรงนี้ค่ะทำให้นายจ้างสถานประกอบการได้คนทำงานที่ตรงกับทักษะความต้องการที่ประกาศตำแหน่งงานไว้ค่ะ
ค่ะพี่แอนคะสิ่งที่ผู้ใช้บริการควรรู้ก่อนเข้าใช้ระบบมีอะไรบ้างคะพี่
ค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะ เราก็มีรูปแบบออนไลน์เพื่อเพื่อให้บริการจัดหางานเนี่ยค่ะ ได้มีการเชื่อมโยงระหว่างคนหางานกับนายจ้างสถานประกอบการนะคะ โดยเราให้บริการสองส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็คือให้บริการแก่ประชาชนที่ต้องการหางานทำ แล้วก็ให้บริการแก่นายจ้างสถานประกอบการในการจัดหางานให้กับคนที่ต้องการหางานใช่ไหมคะ สำหรับคนหางานที่เข้ามาลงทะเบียนในแพลตฟอร์มไทยมีงานทำไว้แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เมื่อเข้ามาใช้งานในระบบแล้วอะเราไม่ได้ดำเนินการใดๆภายใน สามสิบ วันเนี่ย ระบบจะทำการล็อกข้อมูลของท่านไว้ค่ะ
อืม
จนกว่าจะมีการเข้ามาอัปเดตข้อมูล หรือว่ามีการเข้ามาใช้งานในระบบอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของนายจ้างสถานประกอบการนะคะ หากไม่ได้ดำเนินการใดๆภายใน สามสิบ วันนะคะ ระบบก็จะทำการล็อกข้อมูลเช่นกันค่ะ แต่จะต่างจากคนหางานตรงที่นายจ้างสถานประกอบการที่ใช้บริการระบบไทยมีงานทำเราแล้วเนี่ยค่ะ กรมการจัดหางานจะมีบริการออกบัตรนายจ้างให้หนึ่งมีอายุหนึ่งปีค่ะ ซึ่งถ้าหากบัตรของท่านหมดอายุค่ะ ท่านจะต้องดำเนินการต่ออายุก่อนใช้งานระบบนะคะ ในตรงนี้ค่ะ สามารถใช้บริการต่ออายุผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำได้เลยค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะสุดท้ายนี้พี่แอนอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางบ้านบ้างค่ะพี่
แพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะ ก็ช่วยให้คนหางานได้มีงานทำที่สนใจ แล้วก็ได้สมัครงานในตำแหน่งที่ต้องการค่ะ อีกทั้งยังสามารถช่วยให้เพิ่มหลักสูตรค้นหาหลักสูตรการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มและก็พัฒนาทักษะของตนเอง และในส่วนของนายจ้างก็จะได้มีพื้นที่ในการประกาศตำแหน่งงานว่าง แล้วก็ได้คนหางานที่ตรงกับความต้องการของที่นายจ้างต้องการค่ะ แล้วก็อีกทั้งบริการแพลตฟอร์มไทยมีงานทำเรายังมีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ สำหรับคนทั่วไปที่ต้องการหางานนะคะ แล้วก็นายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการใช้บริการจัดหางานแบบครบวงจรนะคะ ท่านสามารถใช้บริการผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำ ซึ่งให้บริการทั้งทางเว็บไซต์ ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที และแอปพลิเคชันไทยมีงานทำ หากใช้บริการแล้วอยากให้มีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมหรือปรับปรุงอย่างไรก็สามารถเข้ามาเสนอแนะในแพลตฟอร์มไทยมีงานทำได้ เราจะนำความคิดเห็นของท่านไปพัฒนาและปรับปรุงต่อไปค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ นอกจากประเด็นที่พี่แอนต้องการฝากแล้วรบกวนช่วยทิ้งท้ายช่องทางการสอบถามเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณณกิตตาศรีมณีรักษ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการจากกองพัฒนาระบบบริการจัดหางาน ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ พบกับสาระดีๆจากกรมการจัดหางานใหม่ใน อี พี หน้า และอย่าลืมติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานผ่าน YouTube ที่ช่อง PR DOE News ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ